สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Number Eight Snap ครับผม พอดีวันก่อนครับออกไปถ่ายรูปรถเล่นมาจริงๆ ก็ไม่ได้ตั้งใจครับ ไปเติมน้ำมันแหละ แล้วก็เห็นปั๊มมันสวยดีครับ ก็เลยลงไปถ่ายเล่นๆ แล้วก็ทำคลิปลงไปใน TikTok นะครับ ปรากฏว่าคนชอบโทนนี้กันเยอะเลยครับ เข้ามาแบบกดหัวใจกันเยอะมากก็เลยโอเค เดี๋ยวมาขยายความกันต่อใน YouTube ครับ เดี๋ยววันนี้พาไปทำโทนในปั๊มน้ำมันแบบนี้ครับนี่ตามที่ขึ้นให้ดูเลยครับอ่ะโดยใช้กล้องมือถือนี่แหละ วันนั้นก็กล้อง iPhone ธรรมดาครับถ่ายแล้วก็เอามา process ใน Lightroom อ่ะวันนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าโทนนี้มันทำยังไงนะ ไป ไปเถอะ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันใน Lightroom เวอร์ชันโทรศัพท์มือถือนะครับ รูปที่ขึ้นให้ดูอยู่นี้เป็นรูปที่หลายๆคนบอกว่าชอบโทนนี้จังเลยลองสอนปรับหน่อยโอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรูปที่มันยังไม่ได้ปรับก่อนดีกว่าว่าหน้าตาเป็นไงนะครับนี่ นี่ครับนี่คือรูปที่ยังไม่ได้ปรับนะครับ หน้าตามันก็ประมาณนี้ครับ ดูตุ่นๆนิดนึง อันนี้คือรูปที่ปรับแล้วนะครับ ได้ feel ยุ่นๆเลย แต่บอกก่อนนะครับว่าใครจะทำโทนนี้นะครับ แนะนำว่าไปล้างรถมาก่อนนะครับ ผมไม่ได้ล้างรถเนี่ยมันดูไม่ดีเลยทีเดียวอ่ะเรามาดูกันครับว่ามันปรับตรงไหนบ้างครับ เรามาเริ่มที่หัวข้อแสงกันก่อนเลย ตรงส่วนของแสงนะครับ ผมปรับการรับแสงเพิ่มขึ้นให้ภาพมันดูสว่างนิดนึงนะครับ เพราะว่าที่ถ่ายเนี่ยมันค่อนข้างมืดนะครับ แล้วก็ดันในส่วนของค่า contrast เนี่ยขึ้นมาที่บวก สิบสาม นะครับ หัวข้อแสงผมทำแค่นี้เองครับ ไม่ได้ปรับอะไรเลย แล้วก็มี curve แต่เดี๋ยว curve ค่อยกลับมาดู ไปดูหัวข้อถัดไปก่อนครับ หัวข้อสีครับ หัวข้อสีนะครับ ผมดึงอุณหภูมิมาทางซ้ายเพื่อให้มันติดฟ้านิดนึง เพราะว่าแสงในปั๊มเนี่ยไฟมันตรงที่ผมไปจอดเนี่ยมันเหลืองแบบเหลืองเยอะเลย ก็ต้องดึงอุณหภูมิช่วยนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ต้องการให้มันเป็นโทนเย็นนะครับ ก็เลยดึงมาทางซ้ายนะ แล้วก็ปรับในส่วนของความสดของสีขึ้นมาประมาณบวก สิบสอง ครับ แล้วก็ปรับความอิ่มของสีบวก สิบสาม ครับ ตรงนี้ที่ปรับขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่ต้องการดึงในส่วนของสีตรงปั๊มน้ำมันด้านบนที่เป็นแถบครับ ดึงขึ้นมาให้มันเข้มขึ้นนิดนึงประมาณนั้นครับอ่ะแล้วก็ส่วนถัดไปเป็นเอฟเฟกต์ครับ ในส่วนของเอฟเฟกต์เนี่ยผมจะปรับค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มีการปรับ texture หรือว่าพื้นผิวเนี่ยขึ้นมาประมาณบวก สิบแปด นะครับ แล้วก็ปรับในส่วนของความคมชัดเนี่ยขึ้นมาบวก ยี่สิบ ครับ แล้วก็ลบหมอกควันตรงนี้เป็นทีเด็ดเลยครับ บวกขึ้นมาประมาณ สามสิบ ครับ เสร็จแล้วก็จะมีการใส่ vignette นะครับ ใส่ขอบมืดเข้าไปนิดนึงให้ภาพมันดูอารมณ์แบบว่าเด่นโฟกัสเฉพาะตรงกลางนะครับ ก็ในส่วนของขอบมืดเนี่ยปรับมาที่ลบยี่สิบเจ็ดนะครับ อ่ะ หัวข้อรายละเอียดครับ ตรงรายละเอียดตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ปรับอะไรเลยครับ เป็นค่า standard ทั้งหมดเลย อ่ะ ที่ปรับทั้งหมดมีเท่านี้ครับ แล้วก็มีการดึง curve แสงนิดนึง อ่ะ กลับมาที่หัวข้อแสงอันแรกครับ กดเข้าไปที่ curve ครับ ปึ๊บ อ่า ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดสี่สีครับ ปึ๊บปึ๊บ ผมดึงแค่สีแรกสีเดียว นี่สีนี้ ก็คือดึงเม็ดล่างสุดนี่ครับ มันอยู่งี้ ดึงขึ้นมาตรงนี้ครับ จุดเพิ่มอีกหนึ่งเม็ดตรงนี้ มันก็จะโค้งแบบนี้นะครับ แล้วก็เม็ดบนสุดเนี่ย จริงๆมันจะอยู่ขวาสุดตรงนี้ใช่ไหม ผมก็ดึงมาทางนี้ให้มันสว่างขึ้นแบบนี้ นี่ก็มีการ curve แค่นี้ครับ เป็นอันเรียบร้อยเลย ก็ได้ภาพออกมาตามนี้เลยครับ อ่ะ โทนรถในปั้มตอนกลางคืนครับผม วันนี้ไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ